ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามานะครับก็ฝากเคาะจอเคาะใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะกด แชร์กันออกไปด้วยครับ นะวิชาเร่งด่วนครับดีครับผมที่สวัสดีพี่จัสตินด้วยครับ ทำงานหน่อยดิโอ้ยสุดทำงานจริงครับพี่ออนะครับนับหนึ่งโอ้โห นะฮะพี่ออนับหนึ่งครับ ทิ้งไว้ให้ในโรงเรียนของเรานะก็ต้องยินดีกับลูกศิษย์ด้วยแล้วกันนะครับนะขออนุญาตนะครับใช้ตัวตนเป็นอาจารย์เก็ตหน่อยแล้วกันครับยินดีกับลูกศิษย์ด้วยนะครับที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะครับต้องบอกว่าวิชาเร่งด่วนครับ มีหนึ่งข้อแล้วครับส่วนวิชา เร่งด่วนนาที วิชาเร่งด่วนหน้าไลฟ์ครับตอนนี้รอบนี้ครับเราจะไลฟ์แบบว่าเป็นวิชาเร่งด่วนแล้วกันนะฮะก็บอกว่านะครับมองไปที่โรงเรียนไฟบวกกับโรงเรียนยูเนียนได้เลยครับมีให้หนึ่งข้อสอบแน่นอนครับ สวัสดีในแอปแดงด้วยครับสวัสดีทั้ง14ท่านนะครับในสมาชิกในแอปแดงด้วยนะครับที่เข้ามาดูรับชมบรรยากาศหน้าไลฟ์สดนะครับตอนนี้ก็นะครับวันนี้นะครับ มาโรงเรียนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีการ จะต้องสอบภาคพิเศษกับโรงเรียนบอร์นมัธนั่นเองถามว่าของทั้งสองเรียนนี้นะครับ ใครจะผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายได้นะครับไปแข่ง mini final ครับเพื่อที่จะเป็น เบอร์หนึ่งในประเทศอังกฤษนะฮะ แล้วเรื่องของเรื่องครับโรงเรียนแมนซิตี้เองเนี่ยมันเหลือแค่รายการเดียวแล้วที่ต้องการลุ้นได้เนี่ยนะครับที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในของประเทศอังกฤษเนี่ยวันนี้นะครับเดี๋ยวบอลหมัดจะให้คำตอบเดี๋ยวโรงเรียนบอลหมัดเองจะให้คำตอบนะครับผมยังมองว่าวันนี้ถามว่าโจทย์ที่เขาตั้งมาให้กับโรงเรียนแมนซิตี้เองเนี่ยดูน้อยไปไหมนะครับ มันน้อยเลยแหละนะครับผมบอกเลยว่ามันน้อยทันทีเดียวแหละนะครับแต่ คำว่าน้อยเนี่ยทุกคนผมบอกให้เลยว่าเขาหลอกเรานะ เขาหลอกเรานะครับ เขาไม่ได้ว่าเขาฉลาดนะคนตั้งโจทย์ออกมาเนี่ยเขาเก่งกว่าเราครับบอกเลยว่าเขาเก่งกว่าเราแน่นอนนะถ้าไม่เก่งครับเขาไม่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้แน่นอนนะครับแต่เราไม่ได้เก่งเท่าเขาครับแต่อย่างน้อยเราต้องศึกษานะหาความรู้ครับเพื่อที่จะมาเป็นการตัดสินใจนะก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปเนี่ย เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับ เราต้องรับสภาพให้ได้ด้วยนะก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับเราต้องยอมรับสภาพตัวเองให้ได้นะครับวันนี้ ผมว่ามันหลอกนะมันหลอกว่าวันนี้โรงเรียนบอลหมัดเนี่ยจะทำได้ดีกว่าโรงเรียนแมนซิตี้แต่ ผม ไม่เอา ต้องบอกว่าผมจะไม่ใส่ใจโรงเรียนบอลหมัดเลยนะครับผมสนใจโรงเรียนแมนซิตี้มากกว่าด้วย ผมเชื่อครับในสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้เพราะว่าเป้าหมายเขาเหลือแค่ ที่นี่ที่เดียวครับที่จะต้อง กู้เอกราชกู้ชื่อเสียงครับให้ชื่อเสียงของโรงเรียนกลับมา นะเพราะว่าเขาเหลือรายการเดียวแล้วนะครับแล้วถ้าวัดคุณภาพนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจได้ว่าคุณภาพของโรงเรียนแมนซิตี้เองนะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับนะเหมือนเอาเรือออกจากฝั่งไปแล้วเนี่ยมันกลับฝั่งไม่เจอแล้วด้วยผลงานที่ มันขาดนักเรียนกำลังหลักนักเรียนอย่างทางด้านเด็กชายโรดี้ไปเนี่ย มันก็ทำให้เรามีปัญหาทำให้สภาพในโรงเรียนมีปัญหานั่นเองครับแต่ผมเข้าใจอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์เป๊ป กัวร์ดิโอล่าวันนี้นะครับเขาต้องเน้น นักเรียนเป็นพิเศษอยู่แล้วผมเชื่อเว้ยว่าเขาต้องทำให้ได้นะครับวันนี้ผมมองเลยนะครับโรงเรียนแมนซิตี้สอบผ่านแน่นอนนะครับด้วยโจทย์ที่ตั้งมาอันน้อยนิดนะครับไม่ได้เยอะและก็ไม่ได้มากเกินไป แต่โจทย์เนี่ยเขาให้มองอะไรให้มองบอลหมัดผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆครับ บอลหมัดเนี่ยถามว่า ดีไหมผลงานดีอยู่แล้วรู้มืออยู่แล้วครับรู้มืออยู่แล้วนะฮะ แต่ผมก็ยังเชื่อครับในศักยภาพนักเรียนของแมนซิตี้เองว่า จะทำข้อสอบวันนี้นับได้ข้อเดียวเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วครับแต่ทุกคนอาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมเขาตั้งโจทย์มาให้กับโรงเรียนซิตี้น้อยเกินไปทำไมแบบว่าข้อเดียวแล้วสอบผ่านเลยเนี่ยมันดูง่ายเกินไปไหมผมบอกเลยว่าด้วยฟอร์มด้วยสถานการณ์ชั่วโมงนี้ซิตี้ไม่ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นนะครับนี่แหละนะวันนี้แหละจะประสบความสำเร็จนะลองเปิดใจและเชื่อผมดูครับผมบอกเลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอน ลองเปิดใจครับลองเปิดใจดูนะฮะลองเปิดใจกันดูครับ นะวิชาเร่งด่วนครับมองโฟกัสไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันได้เลยครับมี1ข้อแน่นอน มี1ข้อแน่นอนครับสำหรับโรงเรียนไฟบวกกับโรงเรียนยูเนียนนะครับ ไม่รู้ว่า2เรียนไหนก็ได้ครับทำข้อสอบตอนเนี้ย เขายังคิดหาคำตอบไม่เจอตอนนี้ยังไม่มีคำตอบเดี๋ยวอีกสักพักมีคำตอบให้แน่นอนนะครับ และคำตอบ1ข้อนั้นครับไม่รู้เป็นฝั่งโรงเรียนไหนไม่รู้ครับแต่ขอให้มีไว้ก่อนครับ จัดให้ฮะ บาฮูฟานะฮะ ขอบคุณเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับอ่ะนะฮะต้องบอกว่า ใต้เพดานเนี่ยนะครับเพดานนะ เพดานนะครับเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะครับนะ เหม่อมองฟ้านะครับเหม่อมองฟ้าวันนี้นะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เห็น โรงเรียนโอแซไหมโรงเรียนโอแซกับโรงเรียนมองเบริเย่นะครับ มองไว้เลยมองฟ้าได้เลยครับ ส่วน เมนูที่2ครับ โรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนอูดิเนเซ่ครับมองฟ้าได้เลยครับมองฟ้าได้เลยนะครับ แล้วก็โรงเรียนสุดท้ายครับ โรงเรียนสุดท้ายนะที่คุณพี่ขอมานะฮะ เป็นโรงเรียนปอโต้กับโรงเรียน เอสโตลิสนะครับ นี่ก็มองฟ้าได้เลยครับมองฟ้าได้เลยครับ3นี่ครับผมให้แล้วครับ3มองฟ้า3รายการนะฮะ3โรงเรียนนะครับที่จัดไว้ให้ เอ้ย โอ้ละเมิดแม่งหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ชานนท์ด้วยครับสวัสดีฮะ นะก็นะครับใครที่ ติดตามนะครับอยู่ในช่อง YouTube เนี่ย นะก็ ฝากก็ขอบคุณด้วยกันนะครับขอบคุณด้วยนะ วันนี้ครับอยากรู้ไหมว่าซิตี้จะผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไหมครับเดี๋ยวบอลมัดจะให้คำตอบครับค่ำคืนนี้นะฮะ แต่ใครเป็นสายนักลงทุนนะครับผมยังให้มองว่าซิตี้วันนี้ จะเอาชนะทางด้านบอลมัดได้อย่างแน่นอนครับด้วย ราคาที่มันเปิดมาแล้วมันหลอกสำหรับมันหลอกให้นักลงทุนมองว่าบอลหมัดวันนี้ไม่แพ้นะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้บอลหมัดเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย แมนซิตี้เฉือนได้แน่นอนนะถึงแม้ว่าจะเป็นเกมนอกบ้านสำหรับซิตี้ก็ตามนะครับผมยังมองว่าซิตี้ยังไงก็คือซิตี้นะครับถึงแม้จะขาดกำลังหลักนะครับกองกลางตัวเก่งอย่างด้านโรดี้ ขาดโรดี้ไปเห็นผลได้ชัดไหมเห็นผลนะครับแต่อย่าลืมครับเขาได้เจ้าชายมามุดมานะครับแต่คนละตำแหน่งถามว่า มันมีมิติมากขึ้นไหมครับสำหรับแนวหน้ามันมีมิติแน่นอนนะผมมองว่ามันมีมิติมากขึ้นครับได้เจ้าชายมามุดมาจากทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะผมก็ยังมองว่าวันนี้ซิตี้เนี่ย จะสอบผ่านด้วยนะครับ เราวัดกันแล้วครับ90นาทีครับคุณภาพนักเตะคุณภาพทีม ก็ยังเป็นซิตี้อยู่ เปรียบเทียบเสมือนเสือเนี่ย เสือเนี่ยมันแก่ใช่ไหม บางทีเขี้ยวเล็บมันก็หลุดลอยออกไปเพราะว่ามันแก่แต่อย่าลืมเสือมันยังมีลายที่ตัวมันนะเขาเรียกว่าเสือไว้ลายนะครับมันยังมีการไว้ลายอยู่ ไว้ลายตรงไหนนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับซิตี้คนอาจจะเทไปทางด้านบอลหมัดเยอะนะครับผมบอกให้เลยว่าบอลหมัดเนี่ย นะ บอลงานนะครับบอกเลยว่าวันนี้ราคาเปิดมาเนี่ยให้ทางด้านซิตี้เนี่ยเฉือนเอาชนะลูกนึงคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมันง่ายเกินไปวะสำหรับซิตี้เปิดมาแค่นี้แม่ง ไม่มีดีหรอก นะครับไม่กล้าไม่ชนะหรอกด้วยฟอร์มการเล่นที่มันกำลังห่วยแตกนะครับเกมนัดที่แล้วพรีเมียร์ลีกนะก่อนพักเบรกทีมชาติมึงก็เสมอกับทางด้านไบรตันมานะครับเกือบตายเหมือนกันนะวันนั้นนะครับนั่นคือเกมพรีเมียร์ลีกหนึ่งครับอย่าลืมไปนะบอลที่เขาไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วเนี่ย นะ แค่รักษาพื้นที่ที่จะไปUCL เนี่ยเขาทำได้แค่นั้นครับ บอลเขาไม่การันตีที่จะได้แชมป์แล้วเนี่ย บอลเขาแค่ประคอง1แต้มนะครับหรือว่านัดไหนกูเล่น3แต้มกูเอา3แต้มถูกไหมแต่นี่มันคือรายการเอฟเอครับมันเหลือถ้วยสุดท้ายแล้วสำหรับซิตี้นะครับผมยังมองว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะโฟกัสจุดนี้มากกว่านะครับที่เหลือถ้วยเดียวเนี่ยนะอย่างทางด้านซิตี้เนี่ยมันต้องเอานะครับเอฟเอครับอย่างน้อยไม่ได้หาเลยก็ต้องมีติดมือนั่นมันคือผลงานของ พ่อมัน เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับอย่างน้อยก็ต้องมีถ้วยไม่มีถ้วยเลยเอาจานเลยไหมล่ะนะครับนั่นแหละคนเราอ่ะอาจอย่าไปมองว่าราคาเปิดมาดูน้อยจังนะครับสำหรับสายนักลงทุนนะใครไม่เป็นแฟนฟุตบอลแมนซิตี้อยู่แล้วก็ต้องเชียร์ซิตี้แหละนะครับ ใครที่เป็นสายลงทุนอาจจะมองว่าวันนี้บอลหมัดแดกซิตี้แน่นอนแต่ผมไม่เชื่อ นะครับบอลงานนะวันนี้บอลงานเปิดราคามาหลอกให้ไปอยู่บอลหมัด เขาคิดว่าบอลหมัดเนี่ยเสมอในเกมนะครับแล้วก็ไปแพ้ซิตี้ต่อเวลาแต่ผมมองว่า ชนะในเกมเนี่ย90นาทีเนี่ยหาผู้ชนะให้มองซิตี้ได้เลยครับนะแล้วดูกันนะว่าซิตี้จะมาไหมนะครับดูกันนะแล้วซิตี้จะมาไหมครับเดี๋ยวดูกัน เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยแอสตันวิลล่าเนี่ยผ่านเข้ารอบแล้วนะครับซิตี้ตามไปแน่นอนนะสัก4ทีมครับมันจะมีคริสตัลพาเลซนะครับ ไบรตันด้วยป่าวะแล้วก็โอ้ต้องบอกว่าเป็นพรีเมียร์ลีก หนึ่งทีมนี้หลุดรอดมีมาแค่ทีมเดียวคือลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างเปสตันเท่านั้นแล้ววันนี้เปสตันน่าจะ บินแล้วล่ะนะน่าจะแบบว่าบินแล้วนะครับ เอาเถอะนะชีวิตแม่งคนละแบบเว้ยแล้วแต่จะคิดใครชอบบอลหมัดไปบอลหมัดนะใครชอบซิตี้มองซิตี้ได้เลยนะครับมองซิตี้ได้เลย นะส่วน เดี๋ยวผม จะให้แนวทางแล้วกันครับดึกๆเลยช่วงตีหนึ่งไปแล้วนะครับ เห็นนาโปลีไหมครับว่าเอซีมิลานนะครับช่วงหลังเอซีมิลานเริ่มกลับมาดีแล้วแต่วันนี้อย่าลืมนะ บอลที่ต้องการ อยากจะได้แชมป์อย่างนาโปลีเนี่ยนะครับ ลูกทีมของคอนเต้เนี่ยนะก็บอกเลยว่า แม่งน่ากลัวจริงวันนี้นะครับถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าเปิดมาครึ่งลูกแน่นอนครับมองนาโปลีได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับบอลที่กำลังจะ ตกชั้นอย่างทางด้านบาเลนเซียวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านอะไรกับทางด้านมายอร์กานะทุกคนอาจจะมองว่าบาเลนเซียวันนี้นะครับไม่ผ่านเงื่อนไขแน่นอนเปิดมาทำไมแรงจังนี่แหละแรงจูงใจที่ตกชั้นนี่ไงที่จะอยู่ในพื้นที่สีแดงอันตรายที่จะตกลงไปเล่นลาลิก้าสเปน2บาเลนเซียไม่อยากไปแน่นอนนะครับเพราะบาเลนเซียเคยเป็นยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับแล้ววันนี้นะครับเล่นในบ้านต่อหน้าบรรยากาศแฟนบอลนะแรงจูงใจครับ กำลังเสริมมันมาจากผู้เล่นคนที่12อยู่แล้วนะฮะวันนี้เทใจใส่ใจเทหน้าตักครับมองบาเลนเซียได้เลยครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายเลยครับลิวครับเปิดบ้านเจอร้องนะครับฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับบอลเกมลุกด้วยกันทั้งคู่ไม่สนใจเกมรับด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าผัดกันแลก ผัดกันโดนได้ด้วยทำได้ก็โดนได้นะครับสูงเต็มเกมครับ 2.5 ไปแบบน้ำล้นๆนะครับเปิดมาครึ่งลูกอย่างเร็วครับแต่สูงเปิดมา2ควบหลอกเรานะว่าต่ำแน่นอนครับแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้มีนับ3แน่นอนครับนี่ครับฝากไว้ด้วยครับนะแล้วเจอกันไลน์หน้าครับพอดี TikTok ละเมิดทั้ง2ช่องเลยครับโคตรเหี้ยเลยนะYouTube ก็นะครับไลฟ์คนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างครับแต่เวลาผมพูดอะไรไปเนี่ยบางทีคนก็ฟังแล้วสักพักผมพูดเข้าเรื่องบอลปุ๊บคนแม่งลงหมดเลยนะเข้าใจครับมันไม่มี ใครไม่ได้เราไม่รู้อะเขาไม่ได้เป็นสายนักลงทุนเขาไม่รู้กับเราหรอกนะครับใครที่อยาก รู้ว่าการลงทุนฟุตบอลเนี่ยนะครับเล่นฟุตบอลให้ถูกวิธีเล่นยังไงครับให้เสียน้อยกว่าได้ ให้ได้มากกว่าเสียน้อยนะฮะอยากรู้ครับก็เปิดใจกันเข้ามานะครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับแค่คุณลองเปิดใจมาตอนนี้นะครับกิจกรรมเรามีให้มากมายครับเปิดมา 1,000 บาทครับรับเสื้อฟุตบอลนะครับทุกสโมสรครับเลือกได้ทุกสีทุกไซส์นะไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับไม่ต้องมารับด้วยตัวเองนะครับแล้วเปิดมา500 บาทเนี่ยครับรับเสื้อยืดเขียนว่าบ้านบอลนะครับ เป็นสปอนเซอร์ของเรานะฮะแล้วก็300 บาทได้น้ำได้แก้วเก็บความเย็นครับไปนั่งใส่น้ำมีฟองครับ ดูจิบแล้วก็นั่งดูบอลไปนะครับเชียร์ฟุตบอลที่เราเล่นนะ นะครับแล้วก็ มันมีมากกว่านี้ในกลุ่มเนี่ยมันจะมี45 นาทีแรกครับแล้วก็ รวมไปถึงตลอด90 นาทีนะฮะลองเปิดใจกันเข้ามาดูครับนะถ้าเกิดใครผ่านมาเจอไลฟ์สดนี้นะครับที่ตามมาดูไม่ทันนะเป็นที่เดี๋ยวผมจะเปิดสาธารณะไว้ให้ครับให้ทุกท่านนะครับ เปิดเข้ามานะครับเปิดใจกันเข้ามาดูครับบอกเลยว่าตอนนี้กิจกรรมเรามีมากมายนะฮะแค่คุณลองเปิดใจดูครับผมบอกเลยว่าความมั่นคงครับปลอดภัย 100% ครับเล่นหลักหมื่นจ่ายหลักล้านก็จ่ายมาแล้วครับบอกเลยว่าเราจะไม่มีบิดท่านไม่มีมาโกงท่านทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับสตางค์หนึ่งก็ไม่มีนะครับ คืนให้หมดนะบอกเลยว่า ความมั่นคง100%ครับคุณจะไปอยู่ที่ไหนมาแล้วคุณยังไม่สมหวังนะครับ คุณลองเปิดใจเข้ามาอยู่กับผมดูครับแล้วดูดีว่าผมจะ take care ดูแลท่าน เหมือนคนในครอบครัวไหมนะครับแค่คุณลองเปิดใจนะครับแล้วเข้ามาเป็น หนึ่งเดียวครับกับสมาชิก เก็ตเซ็ตพีช เท่านั้นแหละนะครับคุณจะได้อะไรที่มากกว่าหน้าโลกออนไลน์อย่างแน่นอนครับหน้าโลกออนไลน์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ แต่ตัวที่มั่นใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ในโรงเรียนมันอยู่ในครอบครัวของเรานะครับที่คอยวางแนวทางไว้ให้ไม่ได้มีผมคนเดียวครับ มีอาจารย์หลายๆท่านครับที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยที่คอยเสิร์ฟ อาหารจานด่วนนะวิชาหลักหรือว่าพวก signature ต่างๆเนี่ยนะครับ ผู้มากประสบการณ์นั้นนะอยู่กับผมอยู่กับแบบนี้มาเนี่ยครึ่งชีวิตแน่นอนครับตามอายุเขานะนะครับไม่ใช่ว่า อยู่อายุ20เนี่ยอยู่มาตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ10 ขวบไม่ใช่นะนู่นต้อง15แน่นอนครับถึงรู้จักการคือพนันนั่นเองนะก็พูดไปตรงนี้นะครับเราตรงๆครับนี่ตัวตนของผมครับนะผมมีอะไรเนี่ย ชนผมไม่เลยผมยอมรับผมถ้าผิดพลาดอะไรเนี่ยผมชนให้นะผมเอาหน้าผมเนี่ยเป็นประกันเลยไปต้องบอกว่า ประจานผมได้อะถ้าผมแบบว่าบิดเบือนท่านนะครับก็ประมาณนี้ครับอยากได้อะไรดีๆก็ตามกันเข้ามาในครอบครัวแล้วกันนะครับไลน์นี้ก็ขอให้ทุกท่านครับวันนี้ประสบความสำเร็จครับกับการลงทุนฟุตบอลนะครับวันนี้เชียร์แมนซิตี้ให้เข้ารอบด้วยครับนะก็เชียร์ฟุตบอลให้มีความสุขแล้วกันครับขอให้เป็นวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนของพวกเราด้วยนะครับใครอยากได้อะไรตามกันเข้ามาเอาได้ครับในครอบครัวไลน์นี้ก็ขอตัวลาลงไปก่อนสวัสดีครับ